คำถามแรกที่ผมจะถามก็คือว่าจะทำไปเพื่ออะไร ผมอยากจะ present งานของผม ผมอยากดังครับ ต้องการที่จะรวย พวกอินฟลูเอนเซอร์ชีวิตดีจังอยากเป็นบ้าง ก็เป็นคำตอบที่ไม่ผิด แต่ว่าต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเรามาอยู่จุดนี้เพราะอะไร
ผมเวงครับ
ผมเติร์ดครับ และพวกเราคือครีเอเตอร์จากช่องเทพลีลาครับ
ยอดกูต้าสตอรี่
นายอาร์มครับ จากช่อง Channel YouTube นายอาร์ม
ผมบาสจาก Go and Go นะครับ
ถ้าเราสามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับเขาได้ มันก็จะเกิดการบอกต่อ
เขาหยิบยกไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆของเขาได้ อันนี้ต่างหากที่เรียกว่าแชร์
ถูกต้อง
สำหรับผมแล้ว character มาเป็นอันดับหนึ่งครับมากูไม่มี character ว่ะจะเล่ายังไงวะมันต้องถ่ายไปก่อนค้นหา character ไปพร้อมๆกับการทำช่องได้เลย
ความสม่ำเสมอนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ลองอะไรใหม่ๆ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเปิดคอนเทนต์ใหม่ใช้กฎ 30% maintain คอนเทนต์เก่าไปด้วย คนดูเขามาดู เพราะว่าเขาคาดหวังคอนเทนต์เก่านี่คือ transition ที่มันต้องเกิดขึ้น เพราะตัวคุณเองเปลี่ยนไป ผมใน 10 ปีก่อน กับผมในตอนนี้มันคนละคนกัน ความชอบเรามันเปลี่ยนความสนใจเรามันเปลี่ยน
ผมคิดเรื่องนี้เป็นอาชีพตั้งแต่วันแรกที่ทำแบรนด์ต่างๆ จะชอบช่องที่มีความชัดเจน คุณสามารถทำให้ตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในการจดจำแบบนั้นได้ไหมเทรดหุ้นด้วยสิ เล่นโป๊กเกอร์ด้วยดีไหม ถ้าสมมติในช่องผมทำหมดนี้เลยอ่ะคุณก็จะไม่นึกถึงว่านี่คือ Go and Go ที่เป็นครีเอเตอร์สาย Travel
ใน
และขอให้ทุกคน enjoy ครับ